อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศไทย เป็นสถานที่ที่มีความหลากหลายทางทรัพยากรธรรมชาติอย่างมาก ทั้งทางบกและทางทะเล มีเกาะน้อยใหญ่ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวกระจายอยู่บนทะเลอันดามัน เสน่ห์เหล่านี้ล้วนดึงดูดให้ผู้คนต่างหลั่งไหลเข้ามาชื่นชม เป็นดั่งมนต์สะกดของธรรมชาติอันยากจะเสื่อมคลาย หล่อให้ผู้คนที่ทวินหาความสงบสุข ได้มารับการปลอบประโลมและพลังจากธรรมชาติจากหมู่เกาะแห่งนี้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกสีเขียว รายการที่จะพาทุกท่านไปสัมผัสบรรยากาศความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ และไปร่วมไขความลับของผืนป่าในอุทยานแห่งชาติของประเทศไทย ในวันนี้นะคะเราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่ค่ะ ด้วยความหลากหลายทางธรรมชาติ และความกว้างใหญ่ของพื้นที่ในอุทยานแห่งนี้ทำให้เรานะคะมีเรื่องราวที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปสัมผัสและเรียนรู้กันมากมายเลยทีเดียวค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะไม่เพียงแต่เป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่งดงามเท่านั้น ที่นี่นะคะยังเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ที่สำคัญเกี่ยวกับลักษณะทางธรณีวิทยาอีกด้วย เราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปพบกับน้ำตกคลองจาก แหล่งน้ำจืดที่สำคัญในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา ที่คอยมอบความชุ่มฉ่ำให้กับป่าดงพงไพรและสิ่งมีชีวิตน้อยใหญ่ที่อิงอาศัยอยู่ ไปชมเกาะไหง เกาะที่มีชายหาดทอดยาวและเงียบสงบ เป็นแหล่งดูปะการังน้ำตื้นที่สมบูรณ์ เหมาะสำหรับผู้ที่รักธรรมชาติแห่งท้องทะเลเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะ ไปพบกับค้างคาวแม่ไก่ที่เกาะม้า ไปเรียนรู้เรื่องราวของป่าไม้บนเกาะในทะเล และเรานะคะจะพาคุณผู้ชมดำดิ่งสู่โลกใต้ท้องทะเล รับชมความสวยงามและสิ่งมีชีวิตนานาชนิดกันแบบใกล้ชิด แต่จะงดงามมากขนาดไหนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ กับรายการเปิดโลกสีเขียวตอนอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาค่ะ
น้ำตกคลองจากบนเกาะลันตาใหญ่ คือหัวใจของแหล่งน้ำจืดสำหรับชาวเกาะลันตาและพื้นที่ใกล้เคียง หากฝนลดน้อยลงปีละหลายๆวันในอนาคต ธรรมชาติก็จำจะต้องปรับตัว แต่ณวันนี้น้ำตกคลองจากยังทำหน้าที่แหล่งน้ำสำคัญในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาต่อไป น้ำมีไม่มาก แต่ยังไหลมาต่อเนื่อง มีหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนที่นี่ได้ตลอดปี หากคนต่างถิ่นต่างประเทศ ไม่มากันมากจนเกินธรรมชาติจะรองรับได้ไหว น้ำจากฟ้า ตกลงมาบนสันเขา สะสมไหลรวมกันเป็นลำธารน้อย แล้วกลายเป็นน้ำตกขนาดเล็ก สร้างความสดชื่นและส่งเสียงแห่งความชุ่มฉ่ำกลางป่า ให้ทุกชีวิตในพงไพรขนาดย่อมๆแห่งนี้ได้โลดแล่นใช้ชีวิตท่ามกลางสภาวะแวดล้อมของธรรมชาติ ป่าเขาบนเกาะกลางทะเลอันดามันที่เลาะเลียบชายฝั่งตะวันตกของภาคใต้ของไทยที่เกาะลันตาใหญ่ บนเขามีบึงน้ำขนาดใหญ่เป็นแหล่งสะสมน้ำใช้ในระยะยาวได้พอเพียงในยามปกติ ส่วนเมื่อจะถึงวันที่สภาวะโลกร้อนภูมิอากาศผันแปรอุณหภูมิสูงขึ้น ฝนแล้งน้ำทะเลสูงขึ้น จะเป็นอย่างที่มีการศึกษาและเตือนล่วงหน้าไว้ก่อนจะถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อไปถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด หรือไม่เพียงไร กาลเวลาจะช่วยให้ชาวกระบี่และเหล่าผู้รักในธรรมชาติได้ช่วยกันวางแผนระยะยาวไว้ก่อน ผ่านน้ำตกลงมาเป็นลำธารหรือคลองจาก ที่ไหลเรื่อยไปยาว สาม กิโลเมตรก่อนจะถึงเขตล่างของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา เหนือน้ำตกคลองจากและใต้ลงไปด้านล่างของอุทยาน พบสังคมป่าดิบแล้งที่มีความอุดมสมบูรณ์อย่างแปลกตา สำหรับพื้นที่เกาะเขาหินปูนส่วนใหญ่ พบสังคมป่าดิบแล้งที่มีความอุดมสมบูรณ์อย่างแปลกตา สำหรับพื้นที่เกาะเขาหินส่วนใหญ่ไม่ใช่เขาหินปูน มีหินแกรนิตบ้างแต่ก็ไม่เท่ากับที่หมู่เกาะทะเลลึกเช่นหมู่เกาะสุรินทร์และซิมิลัน แต่เกาะลันตาเป็นเกาะหินโคลนและหินทรายแป้งเป็นหลัก สังคมป่าดิบแล้งที่เห็นเป็นปกติธรรมดาในป่าภาคกลางและภาคเหนือเหนือขึ้นไป มาปรากฏที่เกาะลันตานี้อย่างแน่นขนัดเต็มทั่วที่สูงบนเขา ป่าดิบแล้งบนเส้นทางผาเสม็ดแดงเกาะลันตาใหญ่ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา เป็นปรากฏการณ์ป่าตามธรรมชาติที่สามารถปกป้องไว้ได้ทันการ ด้วยการประกาศจัดตั้งเป็นอุทยานแห่งชาติ ป่าดิบแล้งและป่าดิบชื้นขึ้นแน่นบนเกาะลันตาใหญ่และเกาะไหง รวมทั้งเกาะอื่นๆที่อยู่รอบๆเป็นกลุ่มเดียวกันกับกลุ่มเกาะลันตา รวมทั้งกลุ่มเกาะรอก ที่นี่จึงคงสภาพสมบูรณ์มากไว้ให้ได้ชมและศึกษาด้านธรรมชาติวิทยาต่อเนื่องและคู่ขนานกันไปกับวิชาธรณีวิทยา มีป่าไม้ขนาดใหญ่เป็นไม้เด่น โดยภาพรวมการศึกษาป่าภาคใต้ ยังจำต้องอาศัยข้อมูลป่าจากภาคอื่นๆของไทยเป็นพื้นฐาน แม้ว่าลักษณะพื้นที่จะต่างกันมากก็ตาม โดยเฉพาะป่าบนเกาะในทะเล แต่ก็สามารถจำแนกประเภทป่าภาคใต้เป็นสองประเภทหลัก คือหนึ่ง
ป่าผลัดใบ
และสอง สังคมป่าไม่ผลัดใบ ป่าที่ต่ำ แบ่งออกเป็นป่าดิบที่ต่ำและป่าดิบแล้ง นอกนั้นก็เป็นป่าริมทะเล มีป่าดินทราย ป่ายอดเขาหินปูน สังคมพืชริมน้ำ ป่าบึงน้ำจืดและป่าพรุ ป่าชายเลน ป่าชายหาดและโขดหิน ป่ารุ่นและชายป่า ป่าที่สูง แบ่งออกเป็นป่าดิบชื้นสูงและป่าดิบเขา ป่าดิบบนเกาะลันตาและเกาะอื่นๆในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา มีทั้งป่าดิบที่ต่ำ ป่าชายหาด ป่าชายเลน ป่าโขดหิน ป่ายอดเขาหินปูน ตลอดจนสังคมพืชบนหน้าผาปะปนกันไป เป็นเอกลักษณ์เฉพาะป่าในภาคใต้ ริมชายฝั่งทะเลอันดามันและอ่าวไทย ป่าบนเขาหินปูนในภาคใต้จะเป็นป่าที่ต่ำมีความสูงไม่เกินหกร้อยเมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง ป่าเขาหินปูนจะมีลักษณะแตกต่างกันไปตามสภาพพื้นที่ แม้เกาะเขาหินปูนแต่ละเกาะจะอยู่ใกล้กันแต่ก็อาจจะมีต้นไม้ไม่เหมือนกัน เพราะสภาพแวดล้อมหรือที่เรียกว่าระบบนิเวศแต่ละเกาะแต่ละเขาไม่เหมือนกัน เรื่องหน้าดินสภาพดินและหินความชื้นการรับแสงแดดที่ส่องเข้าถึงหน้าผา การรั่วซึมของน้ำตามซอกหินและแรงลม สารพัดความแตกต่างทางกายภาพ ที่เด่นจะเป็นพืชผลัดใบ ลำต้นไม่สูง เรือนยอดสูงต่ำไม่เท่ากันแต่ไม่เกินประมาณห้าเมตร ลำต้นเป็นตะปุ่มตะป่ำบิดเบี้ยวเปลือกค่อนข้างหนาแตกลึก หลายชนิดมีหนามมีบางชนิดที่ไม่ผลัดใบ บนเกาะม้าซึ่งเป็นเขาหินปูนโดด อยู่โดดเดี่ยวกลางทะเล มีป่าหย่อมเล็กบนหน้าผา มีต้นไม้ขึ้นไม่มากนักแต่ก็ยังประโยชน์ให้ชีวิตอื่น บนเกาะม้า กลายเป็นที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมของค้างคาวที่มีชื่อพันธุ์เรียกว่าค้างคาวแม่ไก่ ไม่มีม้าบนเกาะนี้ ยกเว้นเห็นเขาที่อาจจะดูรูปร่างเหมือนม้า แม่ไก่ก็ไม่มี แต่มีค้างคาวพันธุ์แม่ไก่ห้อยตัวพักผ่อนหลับนอนกันมากมายตามกิ่งไม้จากต้นไม้บนหน้าผาซึ่งขึ้นอยู่ประปรายไม่มากนัก เกาะไหงหรือบางคนก็เรียกว่าเกาะไห อยู่ใกล้กับเกาะม้า แต่ลักษณะดินหินต่างกันมาก ที่นี่ไม่มีเขาหินปูนแต่กลับเป็นหินทรายแป้งและหินโคลนคล้ายกับเกาะลันตาใหญ่ ป่าชายหาดปรากฏเหนือหาดทรายอย่างชัดเจน ป่าชายหาดจะอยู่เลยหาดทรายขึ้นไป ลงมาถึงบริเวณหาดทรายชีวิตสัตว์น้อยๆริมชายหาดก็เติบโตสุขสบายณชายหาดอันสงบงดงามแห่งนี้ สังคมพืชป่าชายหาดและป่าตามโขดหินบริเวณชายหาดเช่นที่เกาะไห จะเป็นแนวแคบๆและมีลักษณะแตกต่างกันไปจากไม้ในป่าที่อยู่ถัดขึ้นไป แม้จะไม่ไกลกัน เพราะว่าสภาพริมทะเลติดชายหาดต้องการพันไม้ที่ปรับตัวเข้าได้ดีกับความรุนแรงของธรรมชาติริมฝั่งทะเล แดดน้ำเค็มและคลื่นลม พื้นมีทรายมากกว่าดินจึงด้อยความอุดมสมบูรณ์ ไม้ป่าชายหาดจึงอดทนเป็นพิเศษ ชีวิตป่าชายหาดในกลุ่มเกาะรอกอุดมสมบูรณ์โดยแท้ ทั้งพืชและสัตว์ได้อาศัยป่าและทะเลเป็นแหล่งอาหารทั้งจากดินโขดหินและแหล่งน้ำ เกาะรอกใน และเกาะรอกนอก อยู่ห่างจากปลายแหลมตะโนดเกาะลันตาใหญ่ไปทางทิศใต้ห้าสิบสี่กิโลเมตร เกาะรอกมีหน้าผาสูงชัน เกาะรอกนอกสูงหนึ่งร้อยห้าสิบหกเมตรและเกาะรอกในสูงสองร้อยแปดเมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง มีหน้าผายาว รับลมทะเล ไกลถึง สองจุดสี่ กิโลเมตร ที่ราบระหว่างช่องเขาทั้งสองเป็นอ่าวและชายหาดราบเรียบสวยงาม คือช่องเขาหาดทะลุและอ่าวม่านไซ กลุ่มเกาะห้า มีเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเกาะตุกนาลิมา มีสองเกาะที่ดูจะมีพื้นที่มากกว่าที่อื่น มีที่ราบให้เดินได้เล็กน้อยบนยอดเขา อีกสามเกาะมีลักษณะเป็นกองหินโผล่น้ำเท่านั้นไม่มีที่ราบ มองผ่านยอดเขาเหนือเกาะไปข้างหน้าไกลๆค่อนข้างไปทางซ้ายมือ คือเกาะรอกในและเกาะรอกนอก ดูทางซ้ายมือสุดคือเกาะลันตาใหญ่ พื้นที่ทะเลกว้าง หนึ่งร้อยแปดจุดเก้าหก ตารางกิโลเมตรนี้เอง ที่นี่ไม่มีที่ให้บริการหรืออำนวยความสะดวกอะไรแก่ใคร มีแต่ความสงบและสันติสุขเย็นฉ่ำชื่นของทะเลอันดามันสีมรกตใสให้ชื่นชมกับป่าบนผาหินและยอดเขาหินปูน กลุ่มเกาะห้าเกาะรอกในและเกาะรอกนอก กับเกาะไหงเป็นสามกลุ่มเกาะที่มีแนวปะการังรอบบริเวณ เป็นปะการังน้ำตื้นไปจนถึงแบบน้ำลึก โดยภาพรวมถือว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์ปานกลางไปจนถึงระดับสมบูรณ์ดีมาก แหล่งปะการังน้ำตื้นรอบๆเกาะรอกมองเห็นชัดเจนผ่านผิวน้ำในยามทะเลสงบสดใสแสงแดดส่องลงถึงใต้พื้นน้ำ ใต้ทะเลรอบๆเกาะใหญ่ของกลุ่มเกาะห้า ห่างจากชายฝั่งเกาะลันตาใหญ่ เจ็ดสิบ กิโลเมตร ยังเป็นเขตปะการังน้ำตื้นพื้นที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้าศูนย์สี่ ตารางกิโลเมตร แต่สภาวะแวดล้อมใต้สมุทรที่เกาะห้านี้ ถือว่าดีพอใช้ ทำให้ชีวิตอยู่ได้อย่างเติบโตและงดงาม โดยทั่วไปปะการังจะก่อตัวเป็นแนวตื้นๆชายฝั่งตะวันออกของหมู่เกาะตามพื้นทรายณความลึกประมาณ ห้าถึงแปด เมตร บริเวณที่อยู่ใกล้หัวเกาะจะมีปะการังบนโขดหินลึก สิบสอง เมตร มีทั้งที่สมบูรณ์ดีและที่เสื่อมโทรมมากๆคละกันไป มีปะการังที่มีชีวิตอยู่ระหว่าง สิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฝั่งตะวันตกของกลุ่มเกาะห้ามีแนวโขดหินลึก สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร ปะการังขึ้นประปราย บางที่อาจจะมีมาก ที่ยังมีชีวิตอยู่ สิบห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แนวปะการัง กะละปังหาและดอกไม้ทะเล อันเป็นที่วนว่ายพักพิงของปลาและสัตว์ทะเลทั้งหลายในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา มีอยู่รวม หก กลุ่มพื้นที่ คือบริเวณเกาะลันตาใหญ่ มีปะการังเหลือมีชีวิตอยู่ระหว่าง สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่พื้นที่ บางที่เหลือเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มี ทั้งฝั่งตะวันออกเฉียงใต้จัดว่าดีที่สุด ขั้นสมบูรณ์ปานกลาง รวมพื้นที่ทั้งหมด ศูนย์จุดเจ็ดห้าเจ็ดสี่ ตารางกิโลเมตร เกาะไหงถือว่ามีแนวปะการังสมบูรณ์ที่สุดในบรรดากลุ่มเกาะทั้งหลายของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา สูงสุดถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บริเวณทิศใต้ลึก สามถึงเจ็ด เมตร ฝั่งตะวันออกลึก สามถึงหก เมตร มีปะการังที่มีชีวิตอยู่ สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฝั่งตะวันตกลึก สองถึงเจ็ด เมตร มีที่เสื่อมโทรมเหลืออยู่เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ กับระดับปานกลาง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมพื้นที่ปะการังทั้งหมด สิบจุดศูนย์ห้าหกสี่ ตารางกิโลเมตร เกาะม้าลึก ห้าถึงเจ็ด เมตร ปะการังสมบูรณ์ปานกลางถึงสมบูรณ์ดี เหลือมีชีวิตอยู่ สามสิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหกเก้า ตารางกิโลเมตร เกาะรอกนอกลึก หกถึงแปด เมตร ปะการังสมบูรณ์ปานกลางสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่ำสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ เกาะรอกในลึก หกถึงแปด เมตร ปะการังสมบูรณ์ปานกลาง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี ดีมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี เสื่อมโทรมมากเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มี กลุ่มเกาะรอกในอดีต ก่อนที่จะจัดตั้งเป็นอุทยานแห่งชาติ มีการบุกรุกระเบิดปลาในทะเล สร้างความเสียหายให้กับแนวปะการังมากเป็นพิเศษ แนวปะการังโดยรวมของเกาะรอกทั้งสองนี้กว้างถึง หนึ่งจุดสองสอง ตารางกิโลเมตร กองหินแดงที่โผล่เหนือผิวน้ำเล็กน้อย และกองหินม่วงที่จมใต้น้ำอยู่ห่างจากเกาะรอกไปทางทิศตะวันตก ยี่สิบหก กิโลเมตร รอบฐานกองหินกว้าง ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมตร จุดที่ลึกที่สุดลึกถึง หกสิบ เมตร มีปะการังกะละปังหา ปะการังอ่อนขึ้นหนาแน่นสมบูรณ์มาก กำลังกลายเป็นแหล่งดำน้ำลึกที่สำคัญของการท่องเที่ยวทางทะเลของไทย รวมแนวปะการังทั้งหมดในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา สามจุดหนึ่งสี่สองสี่ ตารางกิโลเมตร ชื่อลันตา เป็นภาษาชวา แปลว่าที่ย่างปลาทำด้วยไม้ ปัจจุบันนี้ในสถานภาพการเป็นอุทยานแห่งชาติของไทย ลำดับที่ หกสิบสอง เป็นหนึ่งในสี่อุทยานแห่งชาติของชาวจังหวัดกระบี่ บรรดาฝูงปลาและสัตว์น้ำใต้ทะเลทั้งหลาย รอบอาณาบริเวณ อยู่กันอย่างสดใส ปราศจากภัยอันตรายจากมนุษย์ ผู้เคยเข้ามาบุกรุกทำลายธรรมชาติ เพราะการตัดสินใจประกาศจัดตั้งอุทยานแห่งชาติและพื้นที่แหล่งอนุรักษ์ทะเลอันดามันได้อย่างทันการ ไม่มีมนุษย์บุกรุกทำลายเหมือนอดีตอีกต่อไป จะเหลือก็เพียงการส่งเสริมการท่องเที่ยว ที่ปัจจุบันถือว่าดี ที่ยังไม่มีผู้คนสนใจมาท่องเที่ยวที่นี่กันมาก จนจัดการไม่ไหวเหมือนที่อื่น ข้อมูลจากการศึกษาเพื่อทำแผนแม่บทอุทยานแห่งชาติพบว่า อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาเป็นที่รู้จักกันมากในหมู่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติผู้นิยมธรรมชาติ และมักจะรู้และชอบที่จะมาเที่ยวณที่ที่ผู้คนน้อยสงบเป็นธรรมชาติมากกว่าสถานที่ธรรมชาติที่กลายเป็นสถานที่แวะเที่ยวเพื่อความสนุกสนานแบบฉาบฉวย อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา จึงยังคงเป็นหมู่เกาะอันสงบงดงามสำหรับชาวไทย ผู้เห็นธรรมชาติ เกาะ เขาชายหาดและทะเลไทยชายฝั่งอันดามัน เป็นดุจมหาวิหารแห่งธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ต่อต่อไป นี่คืออุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตา
และนี่คือความหลากหลายทางธรรมชาติของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาค่ะ เห็นกันแล้วใช่ไหมคะว่าที่นี่นะคะเป็นสถานที่ที่เหมาะกับผู้ที่รักการท่องเที่ยวธรรมชาติมากเลยทีเดียว นักท่องเที่ยวนะคะสามารถมาดำน้ำดูปะการัง มาพักผ่อนหย่อนใจ ชมวิวทิวทัศน์ของป่าไม้และท้องทะเลอันดามันได้แบบจุใจ มาศึกษาเส้นทางธรรมชาติ และความอุดมสมบูรณ์ของพงไพรอันเขียวขจีได้อีกด้วยความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติเหล่านี้นะคะล้วนก่อให้เกิดความสมดุลของระบบนิเวศที่ส่งผลต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตต่างๆ ถ้าหากธรรมชาติเหล่านี้นะคะถูกทำลายลงไป มันคงไม่กระทบเพียงแค่ความสวยงามที่หายไปเท่านั้นนะคะ แต่ต้องกระทบไปถึงห่วงโซ่สำคัญต่างๆในระบบนิเวศอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนในครั้งหน้านะคะ เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเรียนรู้และสัมผัสบรรยากาศความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ความสวยงาม รวมทั้งไปค้นหาความลับของอุทยานแห่งชาติที่ใดในประเทศไทยนั้น สามารถติดตามรับชมได้ในรายการเปิดโลกสีเขียวเช่นเคยค่ะ มาร่วมสร้างสังคมวิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาชาติอย่างยั่งยืนไปพร้อมกันนะคะ สวัสดีค่ะ